สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับทางช่องอาริชาแนลนะครับผมเป็นช่องที่นะครับผมได้ทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับแนวทางสูตรหวยนะครับผมทั้ง หวยรัฐบาลนะครับผมไทยนะครับผม ทั้งหวยลาวนะครับผมแล้วก็ฮานอยนะครับผม วันนี้นะครับผมทางช่องอาริชาแนลนะครับผมได้มีสูตรหวย ลาวนะครับผมมาให้ FC ทุกท่านได้เข้ามาติดตามมารับชมกันนะครับผมวันนี้เป็นสูตรแนวทางหวยลาวนะครับผม ก่อนอื่นทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามมารับชมแล้วนะครับผมแอดมินฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับผมจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับแนวทางใหม่ๆจากทางช่องอาริชาแนลนะครับผม ยังไงก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยแล้วกันนะครับผมทางช่องก็จะ ได้หาสูตรแนวทางหวยนะครับผม มาให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้ติดตามกันนะครับผมอย่าลืมนะครับวัน ท่านไหนที่รอติดตามแนวทาง ของหวยรัฐบาลไทยนะครับผมประจำวันที่ 16 นะครับ ว่างวดนี้นะครับผมแอดมินจะจุดธูปนะครับผมจุดธูปเลขของไอ้ไข่นะครับผมให้ FC ได้ไปเสี่ยงโชคในหวยรัฐบาลไทยนะครับผมยังไงก็รอติดตาม ก่อนวันหวยออก1วันนะครับผมแอดมินจะได้ทำการจุดธูปขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะครับผมยังไงก็รอติดตามรับชมกันดูนะครับวันนี้นะครับผม รัฐบาลลาวหรือแนวทางหวยลาววันนี้นะครับผมก็ ยังไงก็ขอบารมีนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อพัดนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสขอโชคขอลาภนะครับผมจาก หลวงพ่อรวยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมแล้วก็เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผม จงให้ โชคให้ลาภแก่ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมกันนะครับผม วันนี้นะครับผมแอดมินได้มีแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะครับเด่นๆนะครับ มาให้ FC ได้ลองติดตามดูก็คือ นะครับผมมีเด่น 9นะครับผม FC ครับเด่น9นะครับผม เด่น8นะครับผมเด่น7นะครับผมส่วนวิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูดแอดมินให้ 9 ตัวเดียวนะครับผมวิ่ง9ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ายังไง หวยลาวงวดนี้มี9มาแน่นอนนะครับผม ส่วน2ตัวนะครับผมก็มี94นะครับผมที่ ทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้เป็นตัวที่แอดมินวางตัวเน้นๆให้นะครับที่มีโอกาสที่จะมาค่อนข้างที่จะมั่นใจกว่าตัวอื่นนะครับ แต่ก็อย่าทิ้งตัวอื่นนะครับผม FC ครับยังไงก็ลองติดตามลอง รับชมดูนะครับว่าไม่แน่นะครับ ตัวที่แอดมินวงไว้อาจจะไม่ถูกใจ FC อาจจะถูกใจตัวที่แอดมินไม่ได้ ทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับผมก็มี 94 นะครับผม 95 96 98 นะครับ ส่วน 8 ก็มี 81 82 นะครับผม 85 87 นะครับ ส่วน 7 ก็มี 72 นะครับผม 73 74 76 นะครับผม สำหรับงวดนี้ก็มีสูตร 3 ตัวให้นะครับ มี 3 ตัวให้นะครับ ลอง เอาไป ศึกษาดูนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมส่วน 3 ตัวมี 379 นะครับผม 459 นะครับผม 608 นะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็มีแนวทางสูตรหวย ลาวนะครับผมให้ FC ทุกท่านได้ติดตามและชมกันเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีสำหรับหวยลาว ประจำวันพฤหัสนะครับผมยังไงก็ วันที่ 4 วันที่ 14 นะครับผม ประจำวันพฤหัสนะครับผมยังไงก็ขอ FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้FC ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ